แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
เช้าวันเสาร์ทริปทะเลใจครับก็สมาชิก รวมพลกันที่ศาลากลางยามเช้า จะเดินทางออกจากศาลากลางแล้วมุ่งหน้าไปทางลานนิคมครับ บรรยากาศยามเช้า ครับก็มีออกกำลังกาย
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
ช่วงเช้าเดินทางมาถึง เกาเหลาหมูตุ๋น มีมื้อเช้ามีเสือแมวมาส่ง แยกหนองชาก ครับตามอัธยาศัย อันนี้สปอนเซอร์เนี่ยครับเจอลมโต้อย่าง อันนี้พาหนะกู้ชีพ
เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน
เป็นปั๊ม NGV ครับก็มี รถตู้รถโดยสารเข้ามาเติม แต่เราใช้บริการเซเว่น ท่าทรายบ่อวิน นี่คือเสือป่อง ผ่านมา70 โลเป็นไงครับ
ดีมาก
<laughs> โอเค
ท่าดี
เป็นคำที่พอเข้าใจได้ <laughs> ปั๊มปตท. อันนี้เสือซี มา
เนินวิบาก
เป็นไงครับเนิน
โอ้เนินปราบเซียน
เจอเนิน 2-3 เนินนะครับ
โอ้เขาเรียกเนิน
สภาพร่างกายเริ่มกรอบแกรบนิดหน่อย
เนี่ยเหล็กที่ทำข้อเนี่ย
นี่ขาแรงขาแรง
ขาประกบช้อน
ตั้งชื่อว่าเสือแก่ง คนนี้ฉายายังเหมือนเดิมครับชอบเนิน
แล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน
ถึงบริเวณบ่อวิน ศรีราชา ผ่านมา 80 กิโล ครับ ซึ่งพักปั๊มปตท.เลี้ยวเข้ามา25 โล เหลืออีก35 โลเราจะพักอีกที
และวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบกทออับโชคตกลงกลางทะเลใจ
อีก20 กว่ากิโลเลยถึงแยกเข้า เขาชีจันทร์ ครับวันนี้อากาศแดดร้อนครับอากาศร้อน แล้วก็มียางแตก เปลี่ยนยาง ปั่นเรื่อยๆครับ ด้านนี้ก็เป็นลักษณะของโรงงานนะครับ มีโรงงาน เส้นนี้จะมีโรงงานครับอุตสาหกรรม ครับก็ต้องใช้กำลัง ปตท.ตรงแยกเขา ไม้แก้ว ก็จริงๆ5เสือนะครับแต่อีกเสือหนึ่งเดี๋ยว กำลังย่องเบามา
อันนั้นคือเขาเรียกเสือซีต้า
เสือจีต้า331ครับ กำลังขึ้น สะพานข้ามถนน สะพานสูงครับ การปั่น ธรรมชาติขึ้นเนิน
ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมายใจในร่างกายกลับไม่เจอ
พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลง สบาย อากาศเย็นสบาย สบายครับเย็นสบายความงาม
ซึมเลยมึงก็ซึม
พระอาทิตย์ตก
เพราะมันไหลลง
สมาชิก
หน้าจะมืดเล็กน้อย
มาตลอด
ครับ
กว่าจะมาถึง
กว่าจะมาถึงตอนนี้ก็ เวลา 4 โมงกว่าๆ 5 โมง
ที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข
ครับก็จะมี ทางลัดครับทางลัด ก็จะเป็นทรายหน่อยระมัดระวังเส้นทาง สมบุกสมบัน ผ่านทางทราย ครับ ฉลับไปฉลับมาครับเป็นทาง อันซีน เป็นทางทราย ครับแล้วก็เข้าไปในป่า เส้นทางธรรมชาติ เป็นถนนสร้างใหม่ครับ เป็นหมู่ต้นไม้ครับกำลัง
คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น
นี่บรรยากาศยามเช้าสัตหีบ นะครับริมหาดทรายแก้ว มื้อเช้าครับมื้อเช้า ครับมื้อเช้า ปลากระป๋อง บะหมี่ แล้วก็กาแฟครับ
พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล
ครับออกจาก โรงเรียนชุมพลทหารเรือหาดทรายแก้วเมื่อสักครู่นะแล้วก็แวะ ปั๊มปตท.ก็เป็นจุดเติมน้ำเซเว่นก็มี น้ำเย็น